ใครสายมูมาทางนี้เลยค่ะ วันนี้เราพามาสักการะหลวงพ่อทองคำที่วัดพิพัฒน์มงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยกันค่ะ ใครมาจังหวัดสุโขทัยแล้วไม่มาวัดนี้เนี่ยถือว่าพลาดมาก วันนี้เราจะมามูทั้งทีก็นัดเพื่อนใส่ชุดไทยเก๋ๆกันไปเลยค่ะ วัดนี้ถือได้ว่าเป็นสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดสุโขทัยเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทองคำอายุมากกว่า 500 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในพระวิหารของหลวงพ่อทองคำแล้วนะคะ เรามาสักการะขอพรพร้อมๆกันไปเลยค่ะ สำหรับเรานะคะ ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คงขอเป็นเรื่องงานค่ะ ขอให้งานราบรื่น แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังขอพรอยู่ในใจก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาไปพร้อมๆกันนะคะ ใครที่มาเที่ยวสุโขทัยก็อย่าลืมแวะมาชมความงดงามของศิลปะไทยโบราณล้านนาที่วัดแห่งนี้นะคะ วัดพิพัฒน์มงคลค่ะ